นิทานเรื่องคนลืมตัว สายฝน เธอเกิดและเติบโตมาในครอบครัวชาวนา มีพ่อชื่อนายหมานและมีแม่ชื่อนางมี ครอบครัวนี้อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กที่ทั้งเก่าและโทรม และพวกเขาก็ทำนาหาเลี้ยงชีพ ถึงแม้ครอบครัวนี้จะมีฐานะยากจน แต่ทั้งนายหมานและนางมี ก็ยังคงมีรอยยิ้มที่สดใสทุกครั้ง ที่ได้มองหน้าลูกสาวคนเดียวของพวกเขา ตั้งแต่สายฝนยังเป็นเด็ก เธอเป็นคนที่เรียนเก่ง ขยันขันแข็ง คอยช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเป็นประจำ และเมื่อเธอโตขึ้นจนอายุ 18 ปี เธอสอบติดมหาวิทยาลัยดังในเมือง ทำให้พ่อแม่ดีใจจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ พ่อภูมิใจในตัวเองมากนะลูก ไปอยู่ที่โน่นก็ดูแลตัวเองให้ดี ตั้งใจเรียนนะลูกนะ กลับมาเยี่ยมแม่กับพ่อบ้างนะลูก ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกแม่ได้เสมอนะ ฉันสัญญาจ้ะว่าจะตั้งใจเรียนหนังสือให้จบ หางานทำดีๆ แล้วก็เก็บเงินเยอะๆ แล้วฉันจะกลับมาดูแลพ่อกับแม่เองนะจ๊ะ ทั้งสามพ่อแม่ลูกกอดกันอย่างมีความสุข และเมื่อวันเดินทางมาถึง สายฝนขึ้นรถโดยสารจากหมู่บ้านเล็กๆ มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวง โดยมีนายหมานกับนางมีมาส่งเธอขึ้นรถไป น้ำตาของทั้งสองไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เพราะเป็นห่วงลูกสาวคนนี้จับใจ และเฝ้ารอที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง 4 ปีต่อมา สายฝนตั้งใจเรียนหนังสือจนจบ และได้งานทำในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ด้วยความสามารถของเธอทำให้เธอก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว และมีเงินเดือนที่สูง เธอได้มีโอกาสพบปะผู้คนมากมาย และได้เข้าสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีฐานะดี ทำให้สายฝนรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้น วันเวลาผ่านไป สายฝนเริ่มหลงไหลในแสงสี ชื่อเสียง เงินทอง และรักความสบาย โดยลืมไปว่า เธอยังมีพ่อกับแม่ที่เฝ้ารออยู่ที่บ้านและคิดถึงเธอทุกวัน จากที่สายฝนเคยกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ทุกเดือน คอยส่งเงิน ส่งจดหมายหาพวกเขา แต่ในตอนนี้ สายฝนเริ่มละเลยพ่อกับแม่ ไม่สนใจความเป็นอยู่ของพวกเขา ไม่กลับไปเยี่ยมเยียน และค่อยๆขาดการติดต่อไปในที่สุด เพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น สายฝนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายตลาดของบริษัท ทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างมาก ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้สายฝนยิ่งเชื่อมั่นในตัวเองว่า ชีวิตของเธอก้าวหน้ามาไกล และจะไม่ยอมกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนอกเหมือนที่ผ่านมาอีก เพื่อนร่วมงานของเธอต่างพากันมาแสดงความยินดีที่เธอได้เลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้ ยินดีด้วยนะสายฝน เธอเก่งมากเลย เพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่กี่ปีก็ได้เป็นผู้จัดการแล้ว ขอบใจจ้ะดาว แต่เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ฉันอยากไปได้ไกลกว่านี้อีก ฉันจะพยายามต่อไปจ้ะ ดีเลย ถ้าพ่อกับแม่ของเธอรู้อ่ะ เขาคงดีใจและภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ คำพูดของดาวทำให้สายฝนชะงักไป เธอแทบไม่เคยพูดถึงครอบครัวของตัวเองให้ใครฟัง เพราะเธอรู้สึกอายที่มีพ่อแม่เป็นชาวนา เช้าวันหนึ่ง สายฝนขับรถมาถึงที่ทำงานแต่เช้า เธอหันไปเห็นนายหมานกับนางมียืนอยู่หน้าบริษัท แต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา ในมือถือถุงผลไม้ที่เก็บมาจากสวนหลังบ้าน และถุงข้าวสารเพื่อจะเอามาให้สายฝน เธอรู้สึกตกใจอย่างมาก จึงรีบจอดรถแล้ววิ่งเข้าไปหาพ่อกับแม่ก่อนที่จะมีคนรู้จักผ่านมาเห็นเข้า พ่อกับแม่มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันทำงานที่นี่ สายฝนถามด้วยความหงุดหงิด นายหมานกับนางมี พอได้เห็นหน้าลูกสาวก็เข้ามากอดด้วยความคิดถึง เพราะไม่ได้เจอหน้าลูกสาวมาหลายปีแล้ว แต่สายฝนรีบสะบัดตัวออก ทำเอานายหมานกับนางมีอึ้งไปพักหนึ่ง พอดีวันนี้ฉันมีประชุมกับผู้บริหารและลูกค้าจ้ะ ก็เลยไม่อยากให้พ่อกับแม่มากอดฉันตอนนี้ เดี๋ยวเสื้อผ้าจะยับหมด มันจะดูไม่ดี อ๋อ งั้นหรือ แม่ขอโทษนะลูก แม่ดีใจมากไปหน่อย ไม่ได้เจอเอ็งตั้งนาน เอ็งสบายดีไหม ทำงานเหนื่อยไหมล่ะลูก เนี่ย แม่กับพ่อเอาของมาฝากเอ็งเยอะแยะเลยนะ ขอบคุณจ้ะแม่ แล้วนี่ตกลงพ่อกับแม่มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ใครบอกพ่อกับแม่ว่าฉันทำงานที่นี่ อ๋อ ก็เมื่อหลายวันก่อนน่ะ วันนี้มันเห็นเอ็งไปพบลูกค้าที่ห้างที่มันทำงานอยู่ มันจะเรียกเอ็งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ก็เรียกไม่ทัน มันได้ยินที่เอ็งคุยกับลูกค้า ก็เลยรู้ว่าเอ็งทำงานอยู่ที่นี่ พอมันกลับไปบ้าน ไปหาพ่อกับแม่เอาของไปฝาก มันก็เลยมาบอกว่าเอ็งอยู่ที่นี่นั่นแหละ ใช่ใช่ พ่อแม่รู้อ่ะ แม่ก็รีบบอกให้พ่อเอ็งอ่ะ เตรียมตัวมาหาเอ็งถึงที่นี่เลยนะ เอาของมาฝากเอ็งด้วยนะลูก เอ็งจะได้ไม่ต้องไปซื้อของเยอะแยะ อยู่ในเมืองอ่ะข้าวของมันแพง แม่ก็กลัวว่าเอ็งอ่ะจะลำบาก นางมีกับนายหมานมองสายฝนด้วยความปลื้มใจที่เห็นลูกสาวแต่งตัวดี ได้ทำงานในบริษัทใหญ่โต ส่วนสายฝนก็เริ่มมองซ้ายมองขวา เพราะกลัวว่าจะมีใครมาเห็นว่าเธออยู่กับพ่อแม่ที่เป็นคนบ้านนอก ขอบคุณจ้ะที่เอาของมาให้ เดี๋ยวฉันจะเอาไปใส่ที่รถ แล้วพ่อกับแม่ก็กลับไปได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะให้ค่ารถกลับบ้าน พอดีวันนี้ฉันมีงานทั้งวันเลยอะคงไม่มีเวลาคุยด้วยหรอกจ้ะ นายหมานกับนางมีได้ยินลูกสาวพูดแบบนั้นก็รู้สึกน้อยใจ พวกเขาสังเกตเห็นสีหน้าท่าทางของลูกสาวที่ดูรีบร้อนและกังวลอยู่ตลอดเวลา ฝน แม่ถามจริงๆนะ ที่เอ็งดูรีบร้อนแบบนี้ เพราะเอ็งกลัวว่าจะมีคนมาเจอแม่กับพ่อใช่ไหม เอ็งอายใช่ไหมลูกที่มีพ่อกับแม่เป็นแค่ชาวนาจนๆ แม่พูดอะไรอ่ะ ฉันก็แค่รีบไปทำงาน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พ่อกับแม่ก็ไม่ควรมาหาฉันที่นี่ด้วยนะ นี่มันที่ทำงาน ฉันเป็นถึงผู้จัดการ มีลูกน้องตั้งหลายคน ถ้าใครมาเห็นเข้าอ่ะมันจะดูไม่ดี เอ็งห่วงแต่ตัวเอง แต่เอ็งไม่ห่วงพ่อกับแม่บ้างเลยหรือ ที่พ่อกับแม่มาหาเอ็งที่เนี่ย ก็เพราะคิดถึงเอ็งนะลูก ทำไมเอ็งถึงพูดกับแม่เขาแบบนี้ล่ะ พ่ออย่าเพิ่งมาหาเรื่องฉันตอนนี้ได้ไหม ฉันยิ่งรีบๆอยู่ อ่ะ เนี่ย เงินค่ารถกลับบ้าน เงินทั้งหมดเนี้ยมันน่าจะมากพอที่จะเก็บไว้ใช้ได้อีก 2-3 เดือน ไว้ฉันจะส่งเงินไปให้อีก แล้วก็จะหาเวลาว่างกลับไปเยี่ยมที่บ้านแล้วกันนะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาฉันที่นี่อีก เข้าใจไหม สายฝนเอาเงินใส่กระเป๋าของนางมี พร้อมกับหยิบของที่พ่อกับแม่เอามาฝาก แล้วรีบเอาไปใส่ไว้ในรถทันที นายหมานกับนางมีเห็นแล้วก็น้ำตาคลอ พวกเขารู้สึกเสียใจที่ลูกสาวเปลี่ยนไปเป็นคนละคน นายหมานกับนางมีจึงพากันเดินทางกลับบ้านไปด้วยความผิดหวัง เดือนต่อมา สายฝนไปงานเลี้ยงฉลองที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังดื่มฉลองกันอย่างมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานนั้น วันนี้เพื่อนสมัยเด็กของเธอก็เดินเข้ามาหาเธอด้วยท่าทางไม่พอใจ คุณผู้จัดการฝนคะ แกคงมีความสุขจนลืมพ่อลืมแม่ไปแล้วสินะ แล้วเนี่ยลืมตัวเองแล้วหรือยัง รู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้ที่บ้านน่ะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ตะคอกใส่สายฝน ทำเอาเธอตกใจจนทำตัวไม่ถูก ส่วนเพื่อนร่วมงานของสายฝนต่างพากันงงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมพนักงานห้างถึงเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงนี้ได้ วันนี้แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แล้วนี่อยู่ๆก็มาด่าฉันต่อหน้าทุกคนเนี่ยนะ แกบ้าหรือเปล่า ออกไปคุยกันข้างนอกเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากให้ใครรู้เรื่องครอบครัวของฉัน แกอายมากเลยเหรอที่มีพ่อแม่เป็นชาวนา ที่แกมีทุกวันเนี่ยไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของแกหรอกเหรอที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อแกอะ ทุกคนได้ยินที่วันนี้พูดกับสายฝนแบบนั้น ต่างพากันตกใจและเริ่มแอบซุบซิบกัน จนสายฝนต้องลากตัววันนี้ออกจากห้องจัดเลี้ยงทันที วันนี้ ตอนนี้ฉันเป็นถึงผู้จัดการ และกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมแกไม่ไว้หน้าฉันบ้าง ดูแกสิ เป็นแค่พนักงานห้างกระจอกกระจอก ทำไมถึงกล้าตีตัวเสมอฉัน มาพูดหยาบคายใส่ฉันต่อหน้าคนอื่นเขาแบบเนี้ย สายฝน แกคิดว่าตัวเองสูงส่งมากเลยเหรอ ฉันไม่ได้อยากมาที่นี่หรอก แต่ตอนเนี้ยพ่อกับแม่ของแกป่วยหนัก พ่อฉันน่ะต้องพาพวกเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาล อาการยังไม่ดีขึ้นเลย พ่อเลยให้ฉันมาบอกแกนี่แหละ ก็พ่อกับแม่ถึงมือหมอแล้วไง ยังไงพวกเขาก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วอะเรื่องแค่นี้ทำไมทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้วะ เอ้า นางฝน นี่แกยังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย นั่นพ่อแม่แกนะเว้ย แกทิ้งพวกเขามาตั้งหลายปีไม่กลับไปหาไม่กลับไปดูแลเลยอะ แถมพอพวกเขามาหาแกถึงที่เนี่ย แกยังไล่พวกเขากลับไปอีก แกอายมากเลยเหรอที่มีพ่อแม่เป็นชาวนา ใช่ ฉันอับอาย คนอย่างแกมันจะไปเข้าใจอะไร เราอ่ะมันคนละชนชั้น คนละสังคม ฉันไม่อยากกลับไปมีชีวิตบ้านนอกจนๆเหมือนตอนเด็กๆอีกแล้ว แกเข้าใจไหม วันนี้ได้ยินสายฝนพูดแบบนั้นก็รู้สึกโมโห เธอตบหน้าสายฝนอย่างแรงเพื่อเรียกสติ สายฝนทั้งอึ้งและเจ็บตัวจนพูดอะไรต่อไม่ออก วันนี้ต่อว่าสายฝนสารพัด หาว่าเธอเป็นคนลืมตัว ปลอมเปลือก และสักวันคนอย่างเธอจะไม่เหลือใครถ้ายังทำตัวแบบนี้ จากนั้นวันนี้ก็เดินออกไปด้วยความผิดหวัง สายฝนยืนนิ่งไปพักหนึ่ง เธอหันไปเห็นพ่อแม่ลูก3คนกำลังเก็บขยะเพื่อเอาไปคัดแยกขาย สภาพของพวกเขาดูมอมแมม แต่กลับยิ้มและพูดคุยกันอย่างมีความสุข ทำให้สายฝนนึกถึงชีวิตวัยเด็ก ตอนที่เธอช่วยพ่อกับแม่เก็บของเก่าเอาไปขาย และพ่อกับแม่ก็คอยเช็ดเหงื่อและเอาน้ำดื่มให้เธอตอนที่เธอเหนื่อย สายฝนรู้สึกคิดถึงพ่อกับแม่ และนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล สายฝนจึงตัดสินใจขับรถเดินทางกลับไปหาพวกเขาทันที นายหมานกับนางมีนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวม พอพวกเขาเห็นว่าลูกสาวกลับมา ก็ดีใจจนร้องไห้ออกมา สายฝนเห็นพ่อกับแม่ที่ดูอ่อนแรง แต่ก็ยังพยายามจะลุกขึ้นมาหาเธอ ทำให้สายฝนเองก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ รีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อกับแม่ทันที สายฝนก้มกราบขอโทษพ่อกับแม่ ที่ปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างยากลำบาก เธอมัวแต่หลงระเริงกับชีวิตในเมือง จนลืมว่าตัวเองเคยเป็นใคร และมีใครที่รอเธออยู่ สายฝนมองดูพ่อกับแม่ที่ซูบผอม มีร่องรอยของเข็มเจาะเลือดตามแขนหลายจุด ยิ่งทำให้เธอรู้สึกผิด และเริ่มสำนึกได้ว่า ตัวเองได้ทำผิดต่อพ่อแม่มากแค่ไหน ส่วนนายหมานกับนางมี ก็ไม่เคยถือโทษโกรธลูกสาวเลยสักครั้ง ฝนเอ้ย ไม่เป็นไรนะลูก แม่กับพ่อไม่เคยโกรธเอ็งเลย แม่ภูมิใจในตัวเอ็งเสมอ แม่ขอโทษด้วยนะลูกที่เกิดมาจน ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนพ่อแม่คนอื่น ไม่มีอะไรที่ทำให้เอ็งภูมิใจได้เลย แต่ถึงยังไงแม่กับพ่อก็รักเอ็ง และจะอยู่เคียงข้างเอ็งตลอดไปนะลูกนะ นางมียิ้มให้กับลูกสาว และลูบศีรษะของเธออย่างทนุถนอม ทำให้สายฝนยิ่งรู้สึกผิดกับพ่อแม่ เธอขอโทษพวกเขาซ้ำๆ และให้สัญญาว่าจะกลับมาดูแลพ่อกับแม่ จะไม่ทำให้พวกเขาต้องเสียใจอีก หลังจากที่นายหมานกับนางมีออกจากโรงพยาบาล สายฝนตัดสินใจเดินทางกลับเข้าไปในเมืองอีกครั้ง เพื่อยื่นใบลาออกจากบริษัท เธอให้เหตุผลว่าอยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ และทำงานใกล้บ้านเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับพวกเขา ตอนนี้สายฝนเข้าใจแล้วว่า การมีหน้าที่การงานใหญ่โต มีความก้าวหน้าในชีวิต แต่ต้องปิดบังเบื้องหลังของตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขอย่างที่ฝันเอาไว้ และเธอก็ได้ขอโทษเพื่อนร่วมงานทุกคนที่โกหกปิดบังเรื่องครอบครัวมาโดยตลอด แม้เพื่อนร่วมงานบางคนจะรู้สึกหมั่นไส้ และซุบซิบนินทาเรื่องของเธออยู่บ้าง แต่เธอก็เข้าใจและยอมรับผลของการกระทำของตัวเอง หลังจากที่สายฝนจัดการเรื่องราวทุกอย่างของเธอเสร็จแล้ว เธอก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด เธอมีเงินเก็บมากพอจนสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ได้อยู่อย่างสุขสบายมากขึ้น และสายฝนก็ตัดสินใจเปิดร้านค้าเป็นของตัวเอง โดยมีพ่อกับแม่คอยช่วยดูแลร้าน แม้รายได้จากการขายของที่ต่างจังหวัด จะไม่ได้มีเงินเดือนหลักแสนเหมือนตอนที่เธอทำงานที่บริษัท แต่สายฝนก็ยังขายของได้เรื่อยๆ มีเงินไว้เก็บไว้ใช้อย่างสบายใจ และที่สำคัญคือ เธอได้มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่กับพ่อแม่ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์